สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องลำไยในช่วง ทีวีสินแร่จิ๋วแต่แฉว ไม่ควรตัดต้นไม้ ตรงภูเขาลูกนี้ ก็จะเป็น ภูเขา เล็กๆ ที่มีสิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่เยอะแยะค่ะ แต่ถ้าไม่ถูก ต้นไม้ไม่ถูกทำลาย แอ่งน้ำนั้นก็จะใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ ลองส่องดูสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ น้องๆลำไยขอลาไปก่อน แล้วอย่าลืมติดตามชม
ค่ะ มาพบกับน้องนิว
และน้องปิม
วันนี้เราอยู่ใต้ต้นจามจุรี
และหรือกามปู ค่ะ
ในหมู่บ้านก็มักจะไปหาเห็ดเป็นอาชีพเสริมค่ะ พูดถึงเรื่องเห็ดแล้วน้องปิมชอบกินเห็ดอะไรหรอคะ
ชอบกินเห็ดโคนค่ะ และพี่นิวล่ะคะ
ชอบกินเห็ดนางฟ้าค่ะ วันนี้น้องนิวและน้องปิมก็ขอ ไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ สวัสดี